สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Aod Angpao นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ วิธีการติดตั้ง ตัวล็อคฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ของรถ isuzu ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ เพื่อป้องกัน ไฟท้ายนะครับ ที่มีราคาแพงนะครับ มันหายนะครับ มันแกะออกง่ายนะครับ แค่น็อตสองตัวนะครับ ซึ่งเป็นกระแสแรงมากครับ ตอนนี้ที่หายกันบ่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเราสั่งใน Lazada Shopee นะครับ ใช้งบแค่หกร้อยบาทนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอุปกรณ์ที่เป็นปืนครับ เป็นตัวยิงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวกันไฟย้อนกลับนะครับ เขาจะมีแถมมาให้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านนะครับ ก้านล็อกสำหรับที่เราจะไปล็อกนะครับ ก็จะมีรางสำหรับติดตั้งตัวปืนนะครับ ยึดกับฝาท้ายนะครับ ส่วนนี้ก็อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะเป็นกิฟล็อกนะครับ อันเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเจาะกับ ที่หลังนะฮะ ส่วนนี้ครับก็จะได้สายยาวมาครับ ผมจำความยาวไม่ได้นะครับ ก็ จะ ก็จะ ร้อยจากหน้า จากนี่ครับชุบริเวณนี้นี่ก็จนถึง ท้ายรถนะครับ ก็เหลือประมาณศอกหนึ่งด้วยครับ อันนี้ผมก็ทำการเจาะไว้ก็แล้วนะครับ เราจะเอาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นจุดรวม สายไฟนะครับ ที่มันเป็นจุดรวมสายไฟเข้าหน้ารถครับ อ่า มันจะร้อยเข้าไปใต้พวงมาลัยครับ ผมจะใช้สาย cable tie นะครับ เป็นตัวนำนะครับ โดยที่ผมเจาะรูไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ผม แล้วก็เอาสาย cable tie แหย่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็หัว cable tie ออกมาลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะนี่นะครับ เอา พลาเทปพันหัว ของ บัวไฟแล้วเดี๋ยวก็จะมามัดตรงนี้กับ cable tie เพื่อจะดึงนะครับ เอาเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะลอด สายออกปลายสายออกไปนี่นะครับ นี่ช่องนี้ แล้วก็ร้อย ลอดไปเพื่อจะไปออกไป ร้อยตามคัสซีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็จะมัดเข้ากับ cable tie นี่ครับ โดยเอาพลาเทปพันนะฮะ นี่ อันนี้นะอันนี้คือผมดึงผมเอาเข้าไปแล้วนะครับ คนเดียวครับ มันก็เลยถ่ายทำยากครับ แต่คือเอาค่อยๆเข้าง่ายครับ เพราะมันเป็นยางครับ ไม่ต้องเจาะรูกว้างนะครับ เพราะมันจะป้องกันน้ำได้ด้วย เพราะว่ายางตัวนี้เป็นยางแบบนี้ครับ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ อันนี้คือทะลุเข้ามาแล้วนะครับ นี่ฮะ ผมพันไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่าร้อยออกมานี่ครับ ตรงชุดพวง ใต้พวงมาลัยนี่เลยครับนะครับ ใกล้ๆกับตัวที่ดึง ฝากระโปรงรถนะครับนะฮะ มันจะเป็นช่องเดียวกันครับ ใกล้ๆกันนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นจุด ศูนย์รวมใหญ่ครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับนี่ผมก็จะร้อยสายนะครับ จะไปตามคัสซีนี่เลยออกแล้วก็ทะลุลงออกมา ตรงนี้นะข้างล่างนะครับ คัสซี แล้วผมก็จะร้อยตามคานไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเอาหัวร้อย เอาเชือกพันไว้นะครับเนี่ยไม่ให้มันแยกออกจากกันเพื่อง่ายสะดวกนะครับ ต้องการร้อยก็จะร้อยออกมามองมองเห็นไหมครับ มันจะมืดหน่อยนะ นี่ครับได้ลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆสาวไปเรื่อยๆนะครับ ผมร้อยบนคานไว้นะ เขาเรียกอะไรคัสซีนะครับเนี่ยก็ร้อยตามนี้ครับ ร้อยตามแนวคัสซีไปนะครับไปเรื่อยๆ นี่นะค่อยๆขยับ นี่ไป ผมก็ร้อยไปถึงนี่ครับแล้วผมก็ใช้ cable tie นะครับในการล็อก นะครับร้อยเป็นแนวจนทะลุ ด้านหลังนะครับนี่มันจะมีรูออกของมันอย่างนี้นะครับ ก็ร้อยกับตัวถังรถได้เลยนะครับมีรูออกมาค่อยๆสอดเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็มา แกะฝาท้ายกันเลยนะครับซึ่งก็ไม่ยากครับมีน็อตอยู่ อันนี้ผมก็ร้อยเข้าไปแล้วนะครับ ร้อยหัวเข้าไปแล้วปลายสายเข้าไปแล้ว มันจะอยู่ข้างในนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่เอา ซึ่งผมจะไล่ปลายสายไปไว้ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อทำการยิงติดตั้งอันนี้นะฮะเนี่ยฮะปลายสายโผล่มานี่ละ นี่ครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะยึดตรงนี้นะครับ เอาแคมทองเหลืองนะครับยึด เจาะ จากนั้นเราก็มาทำการแกะ กล้องฝาท้ายก่อนเลยนะครับ ค่อยๆแกะนะครับใช้ตรงมันจะมีกิ๊บนะครับแกะง่ายครับสะดวก แล้วก็ใช้ ล็อก แกะตัวดึงนะครับ สายล็อกฝาท้ายนะครับจากนั้นก็ใช้อ่า เป็นประแจนะครับ ทำการค่อยๆไขไปเรื่อยครับไขออกให้หมดนะครับมันจะมีน็อตยึดสองตัวแต่ตัวแรกนี้จะเป็นตัวที่ยึดติดกับกล้องนะครับ เวลาใส่ประกอบก็ค่อยๆระวังนะครับจัดตำแหน่งให้ดีนะฮะ นี่ครับไม่ยากครับ ลองดูครับ จากนั้นก็ค่อยๆแกะ กล้องออกมานะครับ นี่นะฮะแล้วก็ไว้เก็บไว้วางไว้นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าเราก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลือมันมีน็อตอยู่แค่สองตัวเนี่ยครับ ไม่ยากตัว ตัวนี้ฝั่งนี้มันจะยึด ขากล้องรวมไปด้วยนะฮะ ถอดง่ายครับ ตัวเหลืองนี่ก็คือเป็นตัวแกนชักนะครับตัวล็อก เราต้องปลดออกก่อนนะครับเป็นสายนะครับสาย การชักล็อก ปลดล็อก ของฝาท้ายจากนั้นเราก็มา ก็ค่อยแกะครับมันก็จะมีเขี้ยวไอ้ตัวนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับล็อก นี่ฮะเขี้ยว เราดึงออกมาถอยหลังออกมาอย่างนี้นะครับให้มันพ้นแล้วก็กดลงค่อยๆกดลงครับ ค่อยๆขยับนะฮะ นี่ฮะก็หลุดสังเกตไว้หลุดละนี่ ค่อยๆแล้วก็ค่อยๆออกออกลงไปนะครับป้องกันสีถลอกนะฮะ ไม่ยากครับนี่ครับ จากนั้นเราก็มามาร์กตำแหน่งจุดที่เราจะเจาะนะครับเพื่อจะใช้แกนของ ให้เข้ากับรูให้ได้ไอ้ตัวล็อกนะครับ โดยใช้ดอกสว่านดอกเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกหล่อนะครับเจาะไม่ยากครับ ค่อยๆเจาะนะครับ เจาะให้ทะลุไปอีกฝั่งเลยนะครับแล้วก็ ทดสอบดูนะครับว่ามันคับไปไหมครับหรือหลวมมากไปไหมแต่ของผมนี่พอดีครับใช้ได้ครับพอดี ไม่หลวมจนเกินไปแล้วก็ ไม่คับจนเกินไปจากนั้นก็เอากลับประกอบเข้าที่เดิมครับโดยที่ว่าใส่จากด้านท้ายนี่ก่อนนะครับ ค่อยๆยัดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ขยับ เข้าไปให้เขี้ยวให้ล็อก เข้าที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูเล็งตรงรูนี่นะครับ รูน็อตให้มันตรงนะครับแล้วก็ประกอบเลยนะครับก็โดยการประกอบ กล้องก่อนนะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ขันพอตึงมือก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยมาใช้ประแจครับขันล็อกให้อยู่ให้แน่นเลยนะครับ นี่ฮะ ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็ลองเทสดูโอเคนะครับ แล้วเราก็มาใส่ สายยูนะครับตัวล็อก ฝาท้ายนะครับประกอบเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็ง่ายครับประกอบง่ายครับเอาออกเอาเข้าง่าย กล่องฟิวก็จะอยู่ด้านขวาครับขวามือครับใต้พวงมาลัยคนขับ จุดที่ผมจะต่อคือจุดนี้นะครับปลดล็อกประตูหลังนี่นะครับ นี่นะฮะ ส่วนอีกด้านนี้ก็จะเป็นการล็อกประตู ขวานะครับ ที่จุดที่เราจะทำการต่อนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนสุดนะครับฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่นะครับ เป็นฟิวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟิวที่เขาแถมมาให้นะครับเบอร์สิบห้านะครับ นี่นะฮะ ก็คือเราก็ถอดฟิวส์ของเก่ามาใส่คู่กันไม่ได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวานี่ผมจะ ผมเสียบช่อง ล็อกนะครับ ก็จะเป็นสายแดงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ปลดล็อกประตู ผมจะใช้เป็น ผมเสียบช่องอ่า สายดำแดงนะครับ นี่ครับสังเกตไหมฮะเนี่ย ฝั่งขวาจะเป็นแดงส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นดำแดงนะครับ ดูจากขั้วแล้วก็ต่อมาที่ ตัวกันย้อนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อเข้ากับ สายที่เราเดินไปท้ายรถนะครับ ต่อให้ตรงขั้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการ เนี่ยต้องเก็บนะครับ เก็บรายละเอียดก็เอา cable tie มัดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะเห็นไหมจะเห็นว่าผมใส่มัด cable tie รวบไปแล้วนะครับ ไม่ให้เกะกะนะครับ ไม่ให้มันห้อยนะฮะ มัดรวมไปกับ ชุดไฟในรถ ได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็เกาะยึดให้ดีนะครับนี่ cable tie นะครับ จากนั้นเราก็ มาประกอบกันเลยครับ เสร็จครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ระบบไฟ หน้ารถนะครับ ก็กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องฝาปิดเปิดนะครับ มาครับมาครับทดสอบนี่ อันนี้ปลด อันนี้ล็อกนะครับ อันนี้ปลดล็อก ส่วนรางวันนี้นะครับ ผมเจาะพร้อมกับ เจาะรูตัวล็อกเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับ ใช้แกนที่เขาให้มานะครับ สลักตัวนี้นะครับ ที่ผมเจาะ แล้วก็ร้อยไปกับตัวปืนเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการวัดนะครับ ระยะไม่ให้ยาวจนเกินไปหรือสั้นจนเกินไปนะครับ เอาให้พอดีนะฮะ ส่วนปลายนี่ผมก็ ตัดออกนิดนึงครับมันยาว จะเห็นว่ารางตัวนี้นะครับนี่ฮะ สามารถเลื่อนได้นะครับ ครับผม ถ้ายาวไปเราก็ตัดออกนะครับ ผมใช้วิธีการ วัดแล้วก็คือวัดว่าให้มันถอยหลังมาให้สุดก่อนนะฮะ ถอยหลังปืนนะครับ กับรางมาให้สุดล็อกนะฮะ แล้วก็ตัด ถ้ามันยาวเกินไปก็ตัด ส่วนถ้ามันสั้นเกินไปเราสามารถขยับรางตั้งเดินหน้ามาได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ตัดเวลาเวลาปลดล็อกแล้วมันจะไม่สุดนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นสอง สองจังหวะครับ ถอยสุดแล้วก็เด้งเดินหน้าได้นิดนึงนะฮะ อันนี้เราก็ทำการติดตั้งโดยที่เขามีน็อตมาให้แถมมาให้ ครับ มาทดสอบกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้คือปลดล็อก นี่ล็อกครับ มันจะสไลด์แทงเข้าไปในรูนะครับ ขัดกับตัวนี่นะ เวลาเราล็อกมันก็จะเข้าไปขัดกับคานนะครับ กระเดื่องนะครับ มือปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกนี่นะฮะ แบบนี้ครับ เวลาเราล็อกมันก็จะไปขัดกับ เข้าไปขัดนะฮะ มันจะไม่สามารถเปิดได้นี่ครับ ติดแล้วครับ รับประกันว่าได้ โอเคนะครับ สวยงาม แล้วเราก็มาเช็คทุกจุดนะครับ ว่าแน่นไหม ประกอบกล้องเรียบร้อยแล้วก็โอเค ครับปิดฝาท้ายครับ เป็นอันเสร็จนะฮะ ตัวนี้ ประกอบก็ใส่น็อตให้ครบนะครับ ทั้งหมดที่มีหมดแปดตัวนะครับน็อต แล้วก็ไล่ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนฝาท้ายนี่ก็ทำความสะอาดสักนิดหน่อย แล้วก็เราก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ มาเทส มาทดลองกันเลยครับ ว่าโอเคไหมอ่าอันนี้นะครับ กดล็อกปุ๊บ พอเรากดรีโมทประตูนะครับ มันก็จะล็อก ทำการล็อกทั้งประตูแล้วก็ฝาท้ายนี้ด้วยนะครับ อัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ล็อกละ สวยงาม อันนี้ปลดล็อกนะครับ เราจะใช้ตัวรีโมทตัวเดียวกับรีโมทรถเลยนะครับ ในการเปิดปิดฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ เวลาเราล็อก มันก็จะล็อกประตูด้วยแล้วล็อกฝาท้ายอย่างนี้นะครับ ป้องกันไฟท้ายหายได้ดีนะครับ เห็นไหมฮะ ทดสอบดูหลายๆรอบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการให้ดูนะครับ ปิดประตูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อก ประตูล็อกแล้วครับ ฝาท้ายก็จะล็อกอัตโนมัตินี่นะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะครับ ล็อกแล้ว หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท่านผู้ใดที่จะนำไปติดตั้งเองนะครับ ปืนล็อกอัตโนมัติฝาท้ายรถ isuzu นะครับ เพื่อป้องกันไฟท้ายหายนะครับ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Aod Angpao เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ